สวัสดีครับอยู่กับช่องหลานปู่ดันครับ อยู่กับสีเจริญครับ มาชมมือใหม่ครับมือใหม่หัดขับ โอ้ยฝุ่นครับฝุ่น ก็เพิ่ง เคยจับ control ครั้งแรกครับ ก็จะย้อนแสงนิดหนึ่งครับ ข้าวก็ เนี่ยครับสด รวงกำลังสวยครับ รวงกำลังสวยเลย ก็เป็นคนขับแมคโครครับของทีมงาน ก็ให้มาช่วยงานรถเกี่ยวข้าวครับปีนี้ รถก็ ปีที่7ครับปีนี้ปีที่7แล้ว ก็เกี่ยวนาบ้านตัวเองครับปัญหาที่รถเกี่ยวเจอครับ ไล่ไม่ตรงตามโฉนดครับ เป็นทุกปีครับปัญหานี้แก้ไม่หายครับ อันนี้ก็ จะปล่อยให้ มือใหม่ครับลองขับครับจะได้เป็น จะได้มีคนช่วยครับก็ขับคนเดียวทั้งวันน่าจะเหนื่อยครับ ส่วนผมก็มาช่วยช่วงเย็นครับช่วงเลิกงาน5 โมง กลางวันก็จะได้มีคนช่วยนู้นช่วยนี่ครับ ก็เนี่ยครับเกี่ยวต่ำครับ เหลืออยู่ ไม่ถึง1 ฟุตครับ นี่ครับคอหลวง ก็ต้นข้าวสูง น่าจะเม็ด กว่าๆครับก็ตัดไปมัน70-80 เซนนะครับ ก็ แกบอกให้เกี่ยวต่ำๆครับเนี่ยครับแกเลี้ยงวัว ปีนี้ก็ จะเจอบ่อยครับ เกือบทุกเจ้าครับที่ว่าเกี่ยวให้ต่ำๆหน่อย ถ้าทำได้ก็ทำครับ ถ้าต้นข้าวไม่สูงมากครับ แต่ถ้าต้นข้าวสูงมากเดี๋ยวก็มาคุยกันใหม่ครับว่า อาจจะทำให้ไม่ค่อยได้ครับเพราะเดี๋ยว มันกินน้ำมันนะครับถ้าต้นข้าวสูงมากแต่ถ้าต้นประมาณนี้ก็ทำให้ได้ครับเนี่ยครับไม่ค่อยสูง นี่ครับ มือใหม่ครับ control ยังไม่นิ่งครับ ก็ค่อยๆเรียนรู้ครับ ปีนี้ก็รถในบ้านครับรถในบ้านมีอยู่5คันครับก็จะเป็นรถใหญ่ แบบนี้2-3คันครับแล้วก็จะเป็นรถคูโบต้าครับ อีก4คันครับ 3-4 คันครับ ไอ้ส่วนเรื่อง ไร่ไม่ตรงครับโอ้โห แกไม่หายครับ ในโฉนดลง12ไร่ครับพอบอกเรามาเกี่ยวครับ10ไร่ครับเจอทุกปี เขาน่าจะเข้าใจเราบ้างครับ แต่ว่าถ้าบอกไร่ตรงครับแล้วบอกว่า ข้าวไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยครับขอลดหน่อย100-200โอเคครับคุยกันได้ครับนั้นเราไม่ว่ากัน แต่แม่ลดทีละ2ไร่ทีละ3ไร่ ปีก่อนครับเกี่ยว27ไร่ครับ เจ้าของนาบอก22ไร่ครับหายไป5ไร่ เลิกปีต่อมาก็เลยไม่เกี่ยวครับเลิกเกี่ยวให้แก ก็ ค่อยๆไปครับอาจจะไม่เร็วครับไปเรื่อยๆครับ วันนี้ก็ ใกล้จะหมดงานแล้วครับวันนี้ เจ้านี้น่ายังไม่เกี่ยว เจ้านี้น่าจะ เกี่ยววันหลัง น่าจะเกี่ยวพรุ่งนี้เปล่า ข้าวกำลังสวยครับตัวนี้ข้าวกำลังเป็นน้ำนมเลย ยังไม่ถึงยังไม่แห้งครับก็ ตากประมาณ 2-3 แดดครับก็พอดี กรรไกรก็ดังครับ ลูกปืนน่าจะแตก ลูกปืน ขาจับกรรไกรน่าจะแตกครับ เสียงดังก๊อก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  ปีนี้ก็แก้ท้องฟางใหม่ครับ ฟางก็ จะสวยกว่าปีที่แล้วครับ ก็จะ ค่อนข้างเป็นแนวครับ เป็นแถวกว่าปีแล้ว ปีแล้ว ไม่ค่อยเป็นแถวครับ เพราะว่าท้องฟางเลยผ่าท้องฟางลงครับ ผ่าท้องฟางลงก็ฟางมันจะไม่พุ่งครับ แล้วก็จะแตก มันจะแตกลายครับ แล้วก็ลงมั่วไปหมดครับ ปีนี้ก็เลยแก้ท้องฟางใหม่ครับ ก็ ฟางลงดีกว่าเดิมครับ เพราะเราก็มีรถอัดฟางด้วยครับ ก็ แก้ท้องฟางเพื่อ เพราะว่าเราหนุนท้ายตู้ขึ้นครับ เพราะให้ตู้เบานิดนึง ก็ปีนี้เกี่ยวไปเรื่อยครับ น่าจะได้ยังไม่ถึง100 ไร่ครับ ข้าวไม่ค่อยสุกครับ กขมีน้อยครับ ปีนี้ มีแต่มะลิ105 โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามช่องหลานปู่ดันครับ สวัสดีครับ